ยินดีต้อนรับกลับครับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือเฉิงดู J-10C หรือที่หลายคนเรียกกันสั้นๆว่า J-10C ประเด็นนี้กลายเป็นที่สนใจในประเทศไทยอย่างมากเพราะมีกระแสข่าวว่ากองทัพอากาศไทยให้ความสนใจในการจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้งานแทนฝูงบินเก่าที่กำลังทยอยปลดประจำการสำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารการป้องกันประเทศก็คงจะทราบว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพทางการทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมิติทางการเมืองเศรษฐกิจและงบประมาณอีกด้วย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ J-10C กันก่อนเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group ของจีนถือเป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดในตระกูล J-10 ที่ถูกใช้งานมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 2000 จุดเด่นของ J-10C คือการติดตั้งระบบเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยระบบอาวุธที่รองรับการใช้งานได้หลากหลายและการออกแบบที่ปรับปรุงด้านการพรางตัวจากเรดาร์ให้ดีกว่ารุ่นก่อนๆซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้มันถูกจัดอยู่ในหมวดเครื่องบินขับไล่ยุค 4.5 ที่หลายประเทศนิยมจัดหามาใช้งาน เพราะมีสมรรถนะสูงในขณะที่ต้นทุนยังต่ำกว่าเครื่องบินยุค 5 อย่าง F-35 อยู่มาก ในแง่ของสมรรถนะโดยรวม J-10C ได้รับการยกย่องว่ามีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการต่อสู้ทางอากาศระยะใกล้หรือ dogfight แต่ก็ยังคงมีศักยภาพสำหรับการโจมตีระยะไกลด้วยการติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัย นักวิเคราะห์บางรายชี้ให้เห็นว่าด้วยเรดาร์ AESA ทำให้มันสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นเก่าที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ เช่น F-16 ที่เข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงปี 1980 แม้ว่า F-16 จะผ่านการอัปเกรดหลายครั้งแต่ก็ยังมีข้อจำกัดด้านโครงสร้างและระบบเรดาร์เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ อีกจุดที่ถูกพูดถึงบ่อยคือเครื่องยนต์ของ J-10C ซึ่งจีนมีการพัฒนาของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ไม่ต้องพึ่งพาเครื่องยนต์จากรัสเซียเหมือนในรุ่นเก่าๆเรื่องนี้มีผลโดยตรงต่อความมั่นใจของประเทศผู้ซื้อว่าในอนาคตจะไม่เจอปัญหาด้านอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงที่ขึ้นกับประเทศที่ 3 การที่จีนสามารถผลิตเองได้ในระดับหนึ่งจึงกลายเป็นข้อได้เปรียบในการขาย J-10C ให้กับประเทศคู่ค้า แล้วประเด็นเรื่องราคาเป็นอย่างไร หลายสื่อรายงานตรงกันว่า J-10C มีราคาต่อหน่วยถูกกว่าเครื่องบินตะวันตกที่อยู่ในระดับใกล้เคียงกันอย่างมาก บางรายงานประเมินว่าอยู่ที่ราวๆ 40-50 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการสนับสนุน อาวุธและการฝึกที่รวมอยู่ในสัญญาหากเปรียบเทียบกับ F-16 รุ่นใหม่ที่มักมีราคาสูงกว่า 70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือ Gripen E F ที่ก็อยู่ในระดับ 60-70 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปก็จะเห็นว่าความต่างด้านราคาของ J-10C เป็นปัจจัยที่ดึงดูดประเทศที่มีงบประมาณจำกัด รวมถึงประเทศไทยด้วย สำหรับกองทัพอากาศไทยนั้นปัจจุบันต้องเผชิญกับปัญหาฝูงบินเก่าที่อายุการใช้งานมากแล้ว โดยเฉพาะ F-16 บางฝูงบินที่เริ่มทยอยปลดประจำการ การจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่จึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ประเด็นที่ตามมาคือไทยจะเลือกทิศทางไหนหากเลือกเครื่องบินตะวันตกอย่าง F-16 รุ่นใหม่หรือ F-35 ก็ต้องใช้งบประมาณมหาศาลและยังขึ้นอยู่กับการเมืองระหว่างประเทศและการอนุมัติจากสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ Gripen ซึ่งไทยมีใช้อยู่แล้วก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แต่ต้นทุนต่อหน่วยและแพ็กเกจการสนับสนุนก็ยังค่อนข้างสูง ดังนั้น J-10C จึงกลายเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ถูกพูดถึง เพราะราคาถูกกว่าแต่ได้สมรรถนะในระดับที่สามารถแข่งขันได้ ในแง่การเมืองระหว่างประเทศการเลือกซื้ออาวุธจากจีนก็มีนัยสำคัญไม่น้อย ไทยต้องคำนึงถึงสมดุลระหว่างความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ที่เป็นพันธมิตรดั้งเดิมกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นเรื่อยๆกับจีนการเลือก J-10C อาจช่วยสร้างความร่วมมือทางการทหารกับจีนให้แน่นแฟ้นขึ้น แต่ก็อาจถูกมองว่าเป็นการถอยห่างจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะส่งผลต่อการฝึกการเข้าถึงเทคโนโลยีและการสนับสนุนในระยะยาวดังนั้นการตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาและสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศของไทยด้วย หากพูดถึงสมรรถนะในเชิงภาพรวม J-10C ถือว่าเหมาะกับภารกิจหลักๆที่กองทัพอากาศไทยต้องการไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านฟ้า การคุ้มครองเขตเศรษฐกิจพิเศษทางทะเล และการสนับสนุนกองทัพบกหรือกองทัพเรือเมื่อจำเป็น จุดแข็งของมันคือการเป็นเครื่องบินมัลติโรลที่ทำได้ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีเรดาร์ AESA และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาแล้วช่วยเพิ่มความสามารถในการรบยุคใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการในการปรับปรุงความทันสมัยของกองทัพอากาศไทย ในด้านต้นทุนการใช้งานแม้จะยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่สื่อบางแห่งชี้ว่าค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ J-10C ต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกบางรุ่น นั่นหมายความว่าการฝึกนักบินและการรักษาความพร้อมรบในระยะยาวอาจมีต้นทุนรวมถูกกว่า อย่างไรก็ตามยังมีข้อกังวลเรื่องมาตรฐานการซ่อมบำรุงและความพร้อมของอะไหล่ว่าจะเสถียรและต่อเนื่องพอหรือไม่หากเปรียบเทียบกับผู้ผลิตตะวันตกที่มีเครือข่ายทั่วโลก หลายคนตั้งคำถามว่าถ้าไทยเลือก J-10C จริงจะกระทบต่อระบบที่มีอยู่แล้วหรือไม่ เพราะปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีทั้ง F-16 และ Gripen การนำเครื่องจากจีนเข้ามาเพิ่มจะทำให้ต้องลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน การฝึกบุคลากรและการซ่อมบำรุงใหม่ทั้งหมดหรือเปล่า นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจทำให้ต้นทุนโดยรวมสูงกว่าที่เห็นแค่ราคาต่อเครื่องในตอนแรก เมื่อมองในภาพรวม J-10C เป็นเครื่องบินที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศในราคาที่ไม่สูงเกินไป มันเป็นตัวแทนขององค์การพัฒนาทางเทคโนโลยีของจีนที่ก้าวหน้ามากในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาสำหรับประเทศไทยการพิจารณาเลือก J-10C ไม่ใช่เรื่องแค่เทคนิคหรือราคา แต่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่สะท้อนทิศทางการเมือง การทหารและเศรษฐกิจ ท้ายที่สุดแล้วผู้ชมคงอยากรู้ว่าไทยควรเลือกหรือไม่ ผมมองว่าคำตอบขึ้นอยู่กับโจทย์ของกองทัพอากาศไทย หากมุ่งเน้นความคุ้มค่าและต้องการเพิ่มจำนวนเครื่องบินใหม่ให้เร็ว J-10C เป็นทางเลือกที่น่าสนใจแต่หากกังวลเรื่องการบูรณาการกับระบบเดิม ความสัมพันธ์กับพันธมิตรตะวันตก และการสนับสนุนระยะยาวการเลือก Gripen เพิ่มเติมหรือ F-16 รุ่นใหม่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่แข็งแรงกว่า สิ่งสำคัญคือการประเมินให้รอบด้าน ทั้งในเรื่องสมรรถนะราคาที่แท้จริงเมื่อรวมแพ็กเกจการสนับสนุน และ